สแวบ เข้าโหมดของการปกติแล้วเข้าโหมดของปกติปกติแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ทำไมมันไม่ค่อยเห็น เข้าโหมดปกติปกติโอเค แป๊บหนึ่งนะคะ เขาติดมือเลย ข้าวให้พ่อให้แม่กิน ขั้นตอนแรกก็เอาข้าวให้พ่อให้แม่ก่อนค่ะ บอกแล้วมื้อนี้วันพระค่ะวันพระศรีธัญญาสิขึ้นแน่จังหน่อย เอาข้าวให้พ่อให้แม่กินก่อนพระคุณพ่อพระคุณแม่ ต้มกระดูกหมูนี่แหละแซบๆกินน้ำกัน สาวผู้ไทยจะให้กินทุกวันพระเลยนะ พ่อกับแม่ชอบมาก ตำแตงตำแตง เดี๋ยวกลับมา กินตำแตงเด้อพ่อแม่ ต้มกระดูกหมู กลับมาแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสุขุสุกุล สุมุเจ้าดาวดากทั้งหลายจ้าขอบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเปิดพระอบพบพระเอิบกันจ้าวันนี้ปื้ม แจบองค่ะแจบองสองพันปี ของพี่คนไทยก็ทำให้จ้าสาวผู้ไทยกินหนึ่งปีก็ไม่หมดน่ะ เมืองเนี่ยจ้าสามพันปีอีหลีเด้ อร่อยแล้วก็มีอะไรต้มซี่โครงกระดูกหมูอ่อนนั่นเองต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนตำแตงตำแตงมากินกับสาวผู้ไทยเด้อ ลูกเตาดาวดากมากินกับสาวผู้ไทยเด้อมากินใครยังไม่กินข้าวแท่งเขายังไม่กินข้าวก็อยู่เมืองไทยกี่โมงกี่ยามที่ SasinaSweden สิบเอ็ดโมงจ้ะ อืมข้าวเหนียวติดมือ ข้าวเหนียวติดมือแล้วมื้อนี้ ข้าวเหนียวข่อยคือติดมือ ข้าวเหนียวติดมือ กินข้าวเช้าค่ะข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวโหมดของการกินก่อนเนาะ สาวผู้ไทยสิพากินได้มื้อนี้ ผ้าปวงผ้าเลาะมาอาทิตย์หนึ่งแหละวันนี้สาวผู้ไทยสิพากินสักก่อนกินแล้วจังแซวออกไปข้างนอกคือเก่าจ้ะ อันนี้คืออะไรนี่คืออะไรกาแฟกินกาแฟก่อนเด้อ ดื่มกาแฟนั่นเอง ขาดไม่ได้เด้อกาแฟกาแฟ โอเค มื้อนี้ก็สิมาในเหลืองค่ะดอกไม้กะเหลืองเสือกะเหลืองอีหยังกะเหลืองค่ะเหลืองเหลืองเหลืองอร่ามอโรอร่ามสีทองเหลืองอร่ามวันนี้เป็นวันโชคดีวันนี้วันเป็นวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งของต้นเดือน พฤษภาคมคมคม เฮงเฮงปังปังรวยรวยโชคดีสู้กูสู้คนจากใจสาวผู้ไทยสะใภ้ SasinaSweden โอเคอย่าเว้าหลายข่อยหิวข้าวกินก่อนเด้อมา ไป ม่วมเข้าปากโลด ตำแตงแซบๆพริกสามหน่วย กระเทียมหนึ่งกลีบจังซี่ล่ะจ้ะ กระเทียมหนึ่งกลีบจังซี่ล่ะหนึ่งกลีบใหญ่ๆ แซ่บหลาย อืม อืม มันคือแซ่บมันคือนวดแท้เนาะหนึ่งอาทิตย์ไม่ได้กินตำแตง หนึ่งอาทิตย์แล้วไม่ได้กินตำแตงไม่ได้กินตำนี่นะหนึ่งอาทิตย์แล้วสาวไทยมีแต่ไปป่วงไปเลาะ มันนี่ก็สิพากินนะบัดนี้ ไปป่วงไปเลาะอันนี้มักน้ามักน้ามักน้าโอ้ยจวดจ้ะโอ้ยลมก็แห้งแห้งจวดจัดฟาดบึ้ม อืมก็สิกินมักนาวให้ซุมเจ้าเบิ่ง อืม ตาแจ้งจังปางเลยจ้ะบัดนี้สวงวะสวงวะ <laughs> ตาสิแจ้งจังปางกับสวงวะสวงวะตำแตงหนึ่งลูกนั่นเนี่ย ตำแตงเนี่ยข่อยย่างอย่างเดียวข่อยจุ่มเอาบ่ได้ ข่อยจุ่มมือจังซี่บ่ได้แม่ต้องเอาช้อนตักตำแตง เพราะว่าข่อยเฮ็ดตอนมักปลูกมักเปก สาวผู้ไทยทำตอนกระปุกกระเปกมาโลกโปกปากจ้ะ ช้อนตักเอาก็ได้ตัวเนาะอย่างหยัง ตำแตง อืม อืม ตะไคร้เอาออก ตะไคร้เอาออก ตะไคร้เราใส่เฉยๆแต่ใส่ให้หอมจะดับกลิ่น ต้มแซ่บกระดูกหมูจ้ำแจ่วเว้ยมื้อนี้มีเมนูสองเมนูเลยจ้ะ ต้มกระดูกหมูต้มแซ่บกระดูกหมูจ้ำแจ่ว อืม เข้ากัน สิกินแต่ตำแตงกะย่านฮ้อนท้องฮ้อนท้องวาบวาบนี่เฮ็ดจั่งใด อืม กระดูกหมูอ่อน อร่อยอ่ะชาวผู้ชายเป็นคนชอบกิน ชาวผู้ชายเป็นคนชอบกินอีหยังก็ได้ที่ติดกระดูกอะจ้ะเวลามันเคี่ยวกระดูกอ่อนกระดูกแก่กระดูกอีหยังก็อย่าเวลาเคี่ยวมันสิดังก๊อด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 มันแซ่บ แซ่บอีหลี อืม ไปซ้ายไปไส ก็สิพกศกสากพกครกไปด้วยถ้านอนเกินสองคืน ถ้านอนเกินนอนคืนหนึ่งบ่เป็นหยัง ถ้าไปไสมาไสแล้วเอารถไปนำนอนเกินสองคืนนี่ก็สิเอาครกกับสากไปนำ <laughs> ทุกที แต่ใจจริงๆอ่ะเป็นคนชอบกินอะไร เป็นคนชอบกินอะไรก็กินอันหนึ่งไปอย่างเงี้ยกินหนึ่งอย่างไปให้จบให้หมดอย่างประมาณนี้จ้ะ ถ้าบ่หมดก็บ่เป็นหยัง อืม เอามือจกโลด จกตัวมันยังแซ่บ อืมกระดูกหมูอ่อนอืม หยิบก็สิบ่ได้จ้ะมันเปื่อยไง มันหลุดเนื้อมันหลุดออกจากกระดูกนะแม่ เนื้อหมูมันหลุดออกจากกระดูกอืม อืม แซ่บ อืม มึงเอามือนึงจับ บ่แม่นจับปลาสองมือเด้อบ่แม่นสุภาษิตจับปลาสองมือเด้อฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกินฟ้าวไปสไตล์สาวผู้ไทยมันติดนิสัยแหม มือหนึ่งหยิบมือหนึ่งกินมือหนึ่งโอ้ยสองมือจังซี้จ้ะ มันเคยอ่ะ แก้ไม่หายอ่ะ กินอะไรก็ต้องรีบกินรีบไปอย่างประมาณนี้นะ นั่งเคี้ยวแบบ นั่งนั่งเคี้ยวแบบช้าๆเอื้อนเอ่ยแบบคนอื่นไม่เป็นนะเรารีบกินรีบจำรีบโอ้ เคยทำงานแบบนี้ไหม มันติดนิสัยมาเคยทำงานแบบรีบกินรีบทำงานทำงานใส่เวลาน่ะไหมมันก็เลยชินไหม เลยชินคำว่ารีบกินรีบไป เฝ้ากินเฝ้าไปนะไหม ชินกับคำนี้ซะเหลือเกิน ตาสว่างนี่ลั่นตอนแจงวะแจงวะสวงวะสวงวะ สวง พริกจินดาสามหน่วยนี่ก็สุดยอดแล้ว ตำแตงเนี่ย ก็สิมีเสียงเขาตัดหญ้าตัดอหย่างนี้จังหน่อยเด้อจ้ะ เสียงเขามา นิดหน่อย ช่วงนี้เขา ตกแต่งสวนหน้าบ้านกัน แจ่วบองก็แซบๆ ถึงแม้จะเป็นแจ่วบอง สามพัน ปีก็แซบๆเด้อ ขอบคุณหลายๆพี่ใจดี แซบๆ แจ่วบองกระปุกนี้ เมื่อขายแจ่วบองบ่หือ มีคนซอยสื่อสาวผู้ไทยบ่ สิเมื่อขายแจ่วบอง สิมีคนซอยอุดหนุนสาวผู้ไทยบ่หือก็สิเมื่อขายแจ่วบอง ก็สิขายอีหยังนี่สิมีคนอุดหนุนสาวผู้ไทยบ่ เอ็นดูสาวผู้ไทยบ่ เชื่อค่ะ สำนี่เด้อ พระเจ้าซุมเจ้ากิน นานๆหลายๆแล้วซุมเจ้า สิเบื่อหน้าสาวผู้ไทย หน้าสาวผู้ไทยหน้าเป็นแปลนจังซี่ อืม ยกโป๊ะ ทำก้อย